Maybe I can make you mine. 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 Make you.
สวัสดีค่ะ ระรินโรสสวนกุหลาบภาคกลางค่ะ สวนที่ปลูกกุหลาบแบบบ้านๆ แต่ว่าเราจะเน้นวิชาการด้วยนิดหน่อยค่ะ วันนี้กลับมาบ้านสวนนครปฐมอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราจะมาดูกันว่าที่สวนเนี่ยจะมีความคืบหน้าอะไรบ้าง โห อันนี้เป็นซันจิตนะคะ ดอกเป็นดอกชั้นเดียวค่ะ แต่ออกดกมาก เรามีปลูกบูมูสโตนนะคะ ทางด้านขวามือไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า อันนี้เพิ่มเติมนะคะ จากครั้งที่แล้ว ตรงนี้จะเป็นต้นรอบน้ำพุนะคะ มีการเอาหญ้าออกไปแล้วค่ะ ต้นก็เจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น เดี๋ยวรอตัดให้มันเท่ากันค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ รอบที่แล้วไม่เคยมีการทำคลิปว่าเรามีการตัดให้ดอกมันเล็กลง เออ ดอกมันเล็กลงไม่มีการตัดอะค่ะ ตอนนี้นี่ค่ะ ดอกออกเยอะขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบมันใกล้โรยแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเออเมย์ได้สอนคุณแม่ในการตัดแต่งกิ่งกุหลาบไปนะคะ คุณแม่จัดการตัดแล้วหืม ตัวนี้ ฮาร์ทท็อป ออกใบยอดแดงๆเยอะเลยค่ะ ต้นนี้คือใบล่างเขาเริ่มหายนะคะ ก็เลยตัด ครึ่งหนึ่งของต้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะสวยมาก คุณแม่กล้าตัดต้นไม้แล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นด้านโซนใหม่ค่ะ หน้าบ้านมีการเอาต้นไม้มาลงใหม่ ก็จะมีตรงนี้จะเป็นมองเคอร์นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทำให้เลื้อยเขาเลื้อยขึ้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ เลื้อยขึ้นไปบนกำแพงบ้านอย่างนี้เลย นี่เป็นโซนใหม่นะคะ ที่มีการอัปเดตขึ้นมาจากครั้งที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เขาฟื้นตัวก่อนค่ะอันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งค่ะ เมย์เห็นว่าแม่มีการปลูกดอกบานชื่นสวยมาก แล้วก็ด้านหลังมีผนังโล่งนะคะ เราก็จัดโชเอมลงไปสามต้นเลยค่ะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เขาเอ่อฟื้นตัวแล้วก็ยืดตัวสูงนะคะ เมย์ถึงจะทำเป็นซุ้มหรือว่าเป็นตัวกำแพงให้เขาเกาะนะคะ กลับมาดูโซนหน้าบ้านนะคะ ส่วนหน้าบ้านนี่เลย อันนี้บิชอปนะคะ เป็นต้นไม้ที่แบบโอ้โห พอดอกเด็ดดอกปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ ตัดแต่งนิดหน่อยค่ะ เพราะช่วงนี้จะไม่ตัดแต่งเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน ต้นนี้จะเป็นต้นไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีม่วงเล็กๆน่ารักค่ะ แม่ปลูกไว้อยู่แล้ว เมย์ก็เลยให้แม่มาปลูกไว้ตรงนี้ด้วย อ่า ตรงนี้ The Pilgrim ค่ะ เริ่มมีดอกให้ออกแล้วนะคะ เดี๋ยว มารอบนี้เมย์จะมาเด็ดตัวใบของ The Pilgrim ออกนะคะ เดี๋ยวเรามีคลิปต่อไปในการแนะนำว่าเมย์จะเด็ดยังไงให้ต้อนรับหน้าหนาวนะคะ ดอกเขาเริ่มออกแล้วค่ะ ตะมุตะมิมาก ต้นนี้นะคะ ครอฟเฟกค่ะ ครั้งที่แล้วมีการเด็ดใบไปบ้างนะคะ ก็ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมย์จะมีการให้ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบหก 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 นะคะ รวมกับปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่มีพวกสารฮิวมัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรก็ได้ที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ตัวปุ๋ยอินทรีย์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ เมย์จะผสมนะคะ ปุ๋ยสูตรเสมอ เอ่อ สองส่วน แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วนนะคะ ปุ๋ยพวกนี้นะคะ ผสมแต่น้อยนะคะ แล้วแต่ปริมาณที่ใช้ ก็คือเมย์ไม่อยากให้แบบผสมแล้วเอาไปเก็บใหม่นะคะ นี่ค่ะ เมย์ก็จะผสมอย่างนี้เลย ง่ายๆ การให้อัตราส่วนของเมย์นะคะ ก็คือจะให้หนึ่งช้อนชาพูนๆค่ะ ก็เมย์จะให้ปุ๋ยทุกๆหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวถ้าเอ่อมีเวลารวบรวมปุ๋ยยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาเลย ตรงนี้เป็นโซนใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยที่กลับมาค่ะ ก็จะมีต้นไม้โซนใหม่ ที่จะรอปลูกเยอะเลยค่ะ อันนี้ English English Perfume นะคะ เพิ่งเห็นว่าแบบดอกเขาสวยแล้วก็ทนมากค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่คนตามหานะคะ คาซันด้าค่ะ เดี๋ยวจะเอามาปลูกเพิ่มเติม จากนั้นนะคะ เมื่อเราใส่ปุ๋ยแล้ว เมย์ก็จะรดน้ำเลยค่ะ ให้ชุ่มเลยนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยมันมีการละลายลงไป ต่อไปมาวันนี้ภารกิจสำคัญของการที่กลับบ้านวันนี้นะคะ ก็คือมาปลูกหญ้าค่ะ ก็ไปซื้อหญ้านะคะ แล้วก็ซื้อดินมาค่ะ ปลูกของเมย์ก็จะง่ายๆนะคะ ก็คือเอา เออเรามีการถางหน้าดินนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาหญ้าลงไป เอ้ย เอาดินลงไปนะคะ ก็จะมีคุณแม่ มีคนมาช่วยปลูกค่ะ ปลูกหลายๆคน แล้วก็คุยกันตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นชีวิตของแบบบ้านสวน มีคนมาช่วยกันคุยกันก็จะสนุกดีค่ะ ก็จะวางทับลงไปเลยนะคะ ก่อนวางเมย์ก็จะโรยด้วยออสโมโคส เอ่อ สตาร์เกิลจีก่อนค่ะ มันก็เป็นแบบของที่เอาไว้สำหรับปลูกกุหลาบอยู่แล้ว วางก็จะห่างกันนิดหน่อยค่ะ อันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเลยนะคะ นี่เป็นสูตรคุณแม่ค่ะ ก็จะทำแบบไม่ยาก แต่ว่าครั้งนี้เมย์ซื้อมาซื้อหญ้ามาน้อยค่ะ ซื้อคือกะว่ามันจะเอาลองมาปลูกก่อนว่ามันโอเคไหมอะไรเงี้ย ก็ซื้อมานิดเดียวค่ะ ห้าสิบผืนก็ได้แค่แถบเดียว นี่ค่ะ หลังระหว่างที่คุณแม่ปลูกหญ้านะคะ เมย์ก็มาตัดกิ่ง เอ่อ เด็ดใบออกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิป นี่ค่ะ Red Fountain ค่ะ กำลังขึ้นซุ้มสวยแล้วค่ะ สีแดงแบบชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ตื่น อันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ เมย์ก็จะแบบมาเด็ดใบออกบ้าง เพราะใบมันเยอะเนี่ยค่ะ มันก็จะเด็ดอย่างนี้เลย พอเด็ดเสร็จทั้งสวนก็คือเต็มกระถางพอดีค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ สวนเริ่มดีแล้วค่ะ ดูจะเห็นว่าด้านขวามือเมย์เอาใบออกไปแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นโซนใหม่ค่ะ นี่ค่ะ โล่งเลยนะคะ ใบโล่งเลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโซนใหม่เหมือนกันนะคะ จะเห็นว่ามันมีต้นไม้ต้นกุหลาบซ้อนมาจากด้านหลัง อันนั้นก็คือคุณแม่เพิ่งปลูกใหม่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ต้นโตกว่านี้นะคะ แล้วก็สวนเต็มกว่านี้ วันนี้ก็อาจจะดูแหว่งๆไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราปลูกหญ้าไปได้แค่ครึ่งเดียว โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนนะคะ เจอกันอัปเดตสวนคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ